หนุ่มโสดคนนี้เนี่ยถ้าจะให้ spoil สักนิดหนึ่งใช้คำว่าหลานคนดังแล้วกัน ไม่เอาเลย
หลานคนรักไม่เอาเลย
เอาทำไมอ่ะ
อ้าวดังแบบไหนยังไม่รู้เลย
แล้วไม่รอดูก่อนเรา
สเปคแม่
นี่สเปคแม่เฮ้ยกูว่าแปลกๆแล้วบ้านนี้ ผู้ชายแบบนี้จะมาเป็นแฟนเราเราโอเคไหม
เป็นแฟนลูก
เราเป็นแฟนลูก แต่หน้าตาเหมือนเราจะเอาไว้เอง
อ่ะ
อ่ะ
ก็ไม่ติดก็ไม่ติด
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
ต้อนรับเข้าสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ซีซั่นใหม่ครับ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ คุณแม่ขอเลือกครับ ในซีซั่นนี้ สาวโสดพาคุณแม่มาช่วยตัดสินใจ และอำนาจความโสดบางทีก็อยู่ในมือแม่
ค่ะ
สุดท้ายก็กลายมาอยู่ในมือลูก ย้ายกลับมาอยู่ในมือหนุ่มโสด
คืองงกันไปหมดละแต่ว่าเท่าที่เราทำมาคือเหมือนได้คู่ที่ใช่กันทุกคู่เลย
อ่า ถูกใจทั้งแม่ ถูกใจทั้งลูก ยากหน่อยแต่อร่อยแน่
ใช่ค่ะมาลุ้นกับครอบครัวใหม่เรานะคะน้องพุตานและคุณแม่แตนค่ะ
สวัสดีครับ แหมวันนี้ชุดแม่กับลูกก็แมทช์กันนะหนูน่ารักเก๋ไก๋และแน่นอนก่อนที่หนุ่มโสดจะออกมานะฮะเป็นประจำเลิฟกูรูก็จะมาช่วยเป็นสักขีพยานเป็น
เปิดตัวกูรู้เลยตื่นเต้นจากเจอแล้ว
อ๋ออยากเจอกูรูโอเคเอ๊ะปกติคุณก็ไม่ได้ต้องตื่นเต้นอะไรขนาดเนี้ย
อุ้ยสนิทกันอยากเจอ
โอเคอ่ะสาวคนนี้นะฮะสวยด้วยฮาด้วยนะฮะมาช่วยกันหลายครั้งเลยทีเดียวนี่เป็นการมาอะไรของคุณ
เข้าเลยเดี๋ยวเขารอนะ
เข้าเลยเหรอ
ใช่เขาเจ็บเอ็นร้อยหวาย
อ่าเลิฟกูรูมาเลย
No, you think what we have is a brand new start, but we're good as dead before tomorrow comes. Only thing that we got to glue the up is your toxic.
อ่าต้อนรับคุณเป็กกี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีเอ้ย
ครับผม
อะไรอะ เอาเลยนะ เออน้ามีเรื่องมาคุยอะค่ะ คือ ต้นหอมติดแขก
ต้นต้นต้นหอมติดแขกหมายถึง
มีผู้ชายมาซื้อตัว แล้วต้องไปแล้วด้วยตอนนี้เลยเพราะว่าผู้ชายมาจากต่างประเทศแล้วเขามาทางเส้นทางธรรมชาติ แล้วเขามาได้แป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณคือถอดไอ้ที่คอออกเลย
ค่ะ
เตรียมเตรียมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
คือคือ คือคุณจะยังไงคุณก็รอเสร็จรายการแล้วคุณก็ไปดิครับ
บอก เฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์เองเธอเดี๋ยวเราจัดการให้นะนะอย่าว่าอย่างงู้นงี้เลยเดี๋ยวไปเคลียร์ให้เพราะว่าต้นหอมอะเขาติดจริงๆต้นหอมเนี่ย
โอเคได้ เอาไปเลยฮะ
เร็วมาก
แล้วยัง เอาเฮ้ยแล้วยังไงอะแล้ว แล้วใครทำงานอะ
ก็เขาติดแขกก็มีคนที่ไม่มีคนซื้ออยู่คนหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำงานให้ล่ะค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าบอกได้เลยว่าไม่เน้นขายเน้นฟรี
โอเคงั้น
ค่ะ
ถือว่ายกฐานะจากเลิฟกูรูปกติต้องนั่งทางนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เป็นพิธีกรรับเชิญแล้วกันอ่ะคุณเป็กกี้ครับผม
เฮ้ยก็ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เอาอย่างนี้อย่าเรียกว่าเป็นพิธีกรรับเชิญอาจจะเป็นตัวหลักเลยก็ได้เพราะว่าอันนั้นอาจจะไม่กลับมาอีกเลยค่ะ
ฮะ ฮะ <laughs> เอาอย่างนี้อ่ะผมอธิบายก่อนในเมื่อคุณมาเป็นพิธีกรรับเชิญแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือซีซั่นใหม่ Take Me Out Thailand คุณแม่ขอเลือก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าผู้ชายที่มายืนตรงนี้ได้ทั้งแม่ทั้งลูกไปเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ได้แพ็คคู่
อ๋อนึกว่าแพ็คคู่
ก็ได้เป็นไปเดทกับลูกสาวแหละแม่มาช่วยสกรีนเพราะปกติสมมติว่าผมคบผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายจะคุยกันก่อนพอมั่นใจคุณก็ค่อยพาไปเจอแม่คุณแต่วันนี้เราข้ามขั้นตอนคือพาแม่มาช่วยดูเลย
ค่ะ อ่า เจอแม่เลย
นั่นแหละฮะ
แอบขนลุกเหมือนกันนะ
ทีนี้ในส่วนของหนุ่มโสดเหมือนเดิมฮะก็จะโผล่มาจากกระสวย
อุ้ยเขาชอบคำว่าโผล่จังเลยอ่ะ มัน มันดูแบบ ว้าวว้าวว้าว
<laughs> มันดูแบบแพรมออกมาอะไรแบบนี้
อ่าใช่
หนุ่มโสดคนนี้เนี่ยถ้าจะให้
ค่ะ
spoil สักนิดหนึ่งใช้คำว่าหลานคนดังแล้วกัน
ซุปเปอร์สตาร์
อ่าหลานคนดังแล้วกันแต่จะเป็นลูกหลานใครเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีเพราะนั้นมาเลยครับคุณแม่คุณลูกหนุ่มโสดคนต่อไป
ค่ะ มา
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอจับมือหน่อยครับ
โอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะหนุ่มโสดของเรายาวมากเลยนะคะ
เอาแล้วฮะ <laughs> หมายถึงอะไรยาวฮะ
เออตัวเขายาวมาก
เรียกว่าตัวสูงดีกว่าฮะ
อ๋ออ๋อโอเคตัวสูง
โอเค
ค่ะ
อาจจะดูแปลกๆนะถ้าเราจะชมใครว่าเออคุณตัวยาวดีจัง
โทษนะคะยาวถึงเก้านิ้วไหมฮะ
ว้า
หมายถึงส่วนสูงอะฮะ
อ๋อน่าจะ <laughs> คนอะไรสูงแค่เก้านิ้วคุณจะบ้าเหรอแต่เท่าที่ดูหนุ่มโสดนี่ออกทรงพิมพ์นิยมนะคุณ
ค่ะ เนอะ
ออกแนวแบบสไตล์โอปป้าจะญี่ปุ่นก็ไม่ใช่จะเกาหลีก็ไม่เชิง
ดูสิแบบเด็กอ่อนมากตายังลืมแบบไม่ไม่ครบเลยอะ
ไม่ใช่ฮะตาตาตีนะฮะ ดูจมูกเขาเนี่ยฮะจมูกโด่งนะจมูกขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะแมทจะขนาดไหน ว่าแต่จะแมทคืออะไร
ค่ะแม่อยากให้สอหอมาตรวจค้นตัวเลยนะคะอุ้ยกางเกงขายาวแต่ว่ามีอะไรเลยมาปะคะ
เชือกรองเท้าเขาฮะ
อ๋อ เชือกรองเท้าค่ะ
ใครจะมายาวเลยขาคุณก็บ้าบอกผมนึกว่าพอต้นหอมไม่อยู่คุณเป็กกี้มาจะทำงานง่ายขึ้น <laughs> ประสาทหนักกว่าเดิม เอาละหนุ่มโสดคุณรับมือเรื่องนี้ไหวไหม
ได้ครับ
ได้นะ
ครับ
เอาละเพราะฉะนั้นแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักคุณเลยดีกว่าครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมเต้ยนะครับ ศิริมาตรบุญนาค ก็หน้าตาดี ทำความสะอาดบ้านเก่ง รักลูกสาวคุณแม่แน่นอนครับ
อ่าโอเค
นี่
และในรอบแรกในการตัดสินใจครั้งนี้แม่แต่เพียงผู้เดียว อำนาจในการเปิดไฟดับไฟเอาหรือไม่เอาใช่หรือไม่ใช่อยู่ที่ในมือแม่เท่านั้นเพราะ
แต่ประเด็นคืออะไรไหมฮะแม่คนอื่นยิ้มหมดเลยแม่โมบายเครียดอะไรก่อนแม่
ฮะ ฮะ ยังไงจับตาดูยายคนที่ชื่อยายแม่โอนี่ไว้หน่อย
ใช่แม่โอ๋อะ
คนนี้มีปัญหามีปัญหากับผมตลอด
คิ้วผูกโบเลยแป๊บเดียวเห็นผู้ชายอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าวครับ อ่านี่นี่นี่มีลูกบ้านพุทธานะฮะมีการจับมือจับไหล่แม่แม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆก่อนโอเคเพราะฉะนั้นคุณแม่ฮะ ผมไม่รู้ว่าผู้ชายทรงแบบนี้ในสายตาลูกสาวคุณคิดยังไงไม่ต้องไปสนใจ เพราะอำนาจความแม่อยู่ในมือคุณแต่อย่าลืมนะฮะว่าการเปิดไฟดับไฟนี่คุณอาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ชีวิตของลูกคุณเลยเพราะอะไรเพราะหลานคุณแม่ยังอยู่ที่นี่
อ่า ใช่
คุณ <laughs> เข้าใจใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ ยังอยู่ในลำกล้องอยู่เลย
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้เล็งปืนเลยฮะ
โอเค
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ชอบผู้ชายคนนี้ เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไงฮะ ดับไปสองบ้านฮะเหลือสิบสี่บ้าน
ค่ะ
โอเคอ่ะคุณลูกกลับมาเลยฮะ
เรียบร้อยแล้วชูครีมกับเฟิร์นหยงไม่ต้องมีแล้วผัวเผลอ
อ่า อ่า
อืม
มาดูซิว่าบ้านนี้คือยังไง อ่ะเริ่มจาก คุณแม่ชูครีมก่อนเลยแล้วกันอ่ะแม่สร้อยทำไมดับไฟอ่ะ
เมื่อกี้เขาเดินมาแล้วเขาไม่สบตาลูกสาว
สั่ง mini heart แล้วหนึ่งนะ
หนึ่งแล้ว นะ อ่า
อ๋อลูกสาวก็พยายามส่ง mini heart ไอ้ผู้ชายนี่ไม่สบตาลูกกูเลยโกรธ
ใช่ ไม่สบตาไม่สบตาโกรธ
โกรธแทนลูก
ใช่ค่ะ
เนี่ยยังไม่พอแล้วนะพอไปถึงสุดซอยปุ๊บหันกลับมาหนูก็ยังเขย่งแบบนี้ก็ก็แบบวิบไปแบบไม่สนใจหนูเลย
อ๋อ โอเคตัวลูกสาวเนี่ยอาจไม่คิดอะไรแต่ตัวแม่นี่โกรธ
โกรธค่ะ
ไม่แซแหย่ลูกฉันเลย
ใช่ค่ะ
แย่แส
โอเค
เอาแย่แส
นี่ดับไฟด้วยอารมณ์ล้วนๆ
อารมณ์ล้วนๆแต่แม่ไม่เห็นเหรอตาเขามีแค่นี้มองเห็นครบทุกคนก็บุญแล้วแม่
เพราะนั้นด้วยความโมโหไม่เห็นลูกฉันในสายตาแบบนี้ก็
ใช่ค่ะ
ออกไปจากชีวิตลูกสาวฉันดับไฟเลย
ใช่ดับไฟค่ะ
อ่าอารมณ์ล้วนๆโอเค อ่ะแม่ไข่ตุ๋นทำไมดับไฟอะฮะ
ก็อยากสัมผัสแต่ไม่ได้สัมผัสเลยค่ะ
หมายหมายถึง
ไม่มีสัมผัสมือลูกสาวด้วย
อ๋อคือปกติหนุ่มโสดออกมาเนี่ยเขาก็จะเออจับมืออ่าสวัสดีจับมือ
ใช่ไม่สัมผัสใครเลย ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยออกแนวเหมือนมาแจกซองกฐินเดินเลย
ค่ะ
แม่แล้วแม่ไม่บอกอย่างนั้นล่ะถ้าแม่บอกตั้งแต่แรกป่านนี้จับนมแล้วแม่ เอาแล้วอ่ะ
ถ้าถ้าแคร์เรื่องสัมผัสจะลูบคลำทั้งตัวเลยไม่มีการจับไม้จับมือทักทายเลย
ใช่ค่ะ
โอเคจะมาคบหาสมาคมกันก็ไม่มีวันสลอกดับเลย
จับ ไม่สบตาด้วยไม่มองหน้ามองตาด้วย
โอเค อ่า
ใช่ไหมใช่แม่เนาะ
จ้าใช่
ไอ้บ้านสองบ้านนี่เจ้าอารมณ์ไว้ฮะ เป็นเพื่อนบ้านที่โอ้โหเจ้าอารมณ์จังเลยอ่ะ อ่ะคนนี้เจ๊ฉลวย เจ๊ฉลวยตลาดอันนี้ตลาดอะไรนะตลาดรังสิตแล้วเราตลาดอะไรนะ
ตลาดชะอำ
เจ๊ฉลวยตลาดชามโอเคเจ๊แต่เจ๊เปิดไฟ
เปิดไฟไว้
เขาจับมือแม่
เขาจับมือ
เขาจับมือเรานี่ไง
อ่าเขาบอกจะแน่นะ เราต้อง
เขาไม่จับมือเนี่ยยายยายสร้อยเขาไม่จับมือยายไข่ตุ๋นแต่เขาจับมือเจ๊ฉลวยแปลว่าเขามาเมื่อกี้เขามาจับยังไง
ขอจับมือหน่อย
อ๋อเขามาถึงขอจับมือหน่อยอุ้ยเดี๋ยวนะเขาจะถอดสร้อยแกสิไม่ว่า เขาไม่ได้จะจับมือเขาจะถอดสร้อยแก อ๋อมาจับไม้จับมือ
อ่าเขาจับมือก่อน
อ่า เราก็เลยเอ็นดู
เอ็นดูเอาไว้ก่อน
สองบ้านนี้ไม่จับมือแม่ไม่ยอมแต่อันเนี้ยมาจับไม้จับมือแม่ก็เลยอนุญาต
เช็คด้วยนะคะแหวนแม่ยังอยู่หรือเปล่า
เออเอ๊ะปกติเห็นมีสองวงเนี่ยฮะโอเคเหลืออยู่วงเดียวอ๋อเราก็เลยเกิดเมตตาเอ็นดู
อ่าดูก่อนดูเขาก่อน
อ่าพอแม่เปิดไฟเราสบายใจไหม
เราก็ไม่แม่เอ็นดูแล้วเราก็อยาก
แม่เอ็นดูแล้วเราก็อยากอะไร อยากดู
ดูนิสัย
<laughs> แม่มาไม่กล้าเล่น แม่เอ็นดูเราก็เลยอยากดูแต่ไม่กล้าเล่น
โห
อ๋อ
ดู
อยากเห็นนิสัยใจคอของเขา
ลึก
เนี่ยผมมีปัญหาในการใช้ภาษาร่างกายจริง
คุณทำมืออย่างนั้นไม่ถูกนะคะ คุณน้าเน็ก
ยัง ยังไงฮะ
อยากดูนิสัยใจคอมันต้องสองมืออย่างนี้ค่ะ ค่ะ
โทษนะนั่นลองกองนะทำไมมันลูกใหญ่เหลือเกินอ่ะ แม่เรนูเปิดไฟไว้
ใช่
ทำไมถูกตาต้องใจอะไรพ่อหนุ่มคนนี้
คิดว่า ลูกสาวคงชอบแน่เลยลักษณะเนี้ย
ครับแล้วลูกสาวชอบไหมฮะ
ชอบ
โอเค แล้วโดยส่วนตัวเราล่ะผู้ชายหน้าตาอย่างนี้ถ้าจะมาเป็นแฟนลูกสาว
ชอบนะลักษณะเนี้ย
ลักษณะนี้ยังไงชอบยังไงชอบตรงไหน
ใช่ ตีเขาเป็นตีตีอ่ะ
ชอบเป็นตีตี
ตีตี
เดี๋ยวนะนี่
ขาวขาวตี
ขาวตีเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่เราก็ติดซีรีส์เหมือนกันเหรอเนี่ย
อุ๊ยนะถ้าชอบขาวตีอย่างนี้แม่อย่าไปเดินตลาดสุ่มสี่สุ่มห้าเห็นหัวหมูแม่เขินเลยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละตีคนละขาวกันคุณจะบ้าเหรอครับอ่ะแม่กบ อู้เราเปิดไฟอ่ะ
ว่าเขาทำงานบ้านเก่งไง
อ๋อ
อืม
เขาทำงานบ้านเก่งโทษนะหาแฟนลูกสาวไม่ได้หาลูกจ้างนะฮะ
ใช่
โอเค อ่านี่ข้อมูลบอกว่าแม่กบเปิดร้านซักรีด
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ซักผ้าพักผ้าเป็นไหมหนุ่ม
เป็นครับ
เออที่ผมว่าไปกรมแรงงานเถอะครับ อย่ามาเทคมีเอาเลย ทำไมเยโอแกทำไม แกเปิดไฟทำไม
เอาจริงๆอะ
เอาจริงๆ
เผื่อฟุกจะได้ลูกเราบ้าง
อ๋อเผื่อฟุกเผื่อฟุก
เผื่อฟุกเผื่อฟุก
โอเคแล้วเราอะในฐานะแม่เนี่ยผู้ชายแบบนี้จะมาเป็นแฟนเป็นแฟนเราเราโอเคไหม
เป็นแฟนลูก
เออเป็นแฟนลูกโทษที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 เป็นแฟนลูก
เอาแล้วพ่อสะดุ้ง
แต่หน้าตาเหมือนเราจะเอาไว้เอง
อ่ะ
อ่ะ
ก็ไม่ติดก็ไม่ติด
ก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดนะ
ก็ชอบ
อ่ะยังไงจะมาเป็นแฟนลูกเราคนนี้น่าสนใจยังไง
ก็ดูน้อมน้อม
อืม
พ่อเป็นทหารก็ก็น่าจะเข้ากับพ่อได้
พ่อเป็นทหารเออไอ้นี่เคยเป็นข้าศึกมาก่อนด้วย น่าจะลบกันสนุกเลย
ไม่ต้องเข้าขนาดนั้น
แล้วลูกสาวยังไง
ลูกสาวยังไม่มีสิทธิ์อันนี้ของแม่
อ่ายังไม่มีสิทธิ์
ยังไม่มีสิทธิ์ยังไม่มีสิทธิ์
ยังไม่มีปากมีเสียงเลยทั้งนั้น
ยังไม่มียังไม่มี
อ่ะแม่ดาว เราเปิดไฟหลังๆเราเปลี่ยนฟอร์มการเล่นนะ สองสาม อี พี แรกกูดับดะเลย ตอนนี้สังคมกดดันอ่ะแล้วก็เปิดเปิดหรือยังไงหรือเราชอบจริงๆ
อ่ะก็แบบว่าดูแล้วเขายังน่าเขาน่ารักอยู่
อืมเขายังน่ารักอยู่แปลว่าอะไรวะเขายังน่ารักอยู่วะ
ใช่รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะแม่
เขายังน่ารักอยู่
ก็ยังน่ารักอยู่
ไม่แล้วแม่ชอบใช้คำเนี้ย
เออ
เขายังน่ารักอยู่
อืมเขายังน่ารักอยู่
โอเคฟังเหมือนเขายังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างนั้น อ๋อ แม่สา เราเปิดไฟอ่ะ
ใช่
คนนี้ดียังไงอ่ะ
ถูกใจ
ถูกใจยังไงอ่ะ
ถึง ถึงถึงจะไม่จับมือลูกไม่มาจับมือแม่แต่เขาสวัสดีไปเขาก็มีมารยาท
อ๋อ
แม่ถูกใจ
โอเคถึงถึงไม่นวลเนียแต่ก็มีมารยาทอ่ะ
แต่ว่า
แม่ลูกจากนวะงานละวะราตรีนะคะ แม่กระต่าย
ค่ะ
เราเปิดไฟนะเนี่ย
ค่ะก็ดูแล้วเป็นสเปคลูกสาว
อืม อืม
ก็เลยอยากดูว่ามีอะไรต่อไปอีกอ่าก็เลยเปิดโอกาส
เอางี้ผมผมอยากรู้อันนี้เรามีทฤษฎีว่าแม่เนี่ยย่อมรู้ใจลูกดีแม่กระต่ายบอกว่าดูแล้วเป็นสเปคลูกสาวสเปคลูกสาวเราคือยังไง
สูงขาวหล่อ
อ่าสูงขาวหล่อก็ออกถือว่าครบนะ
ค่ะร้อย
ครบ
โอเค
แปดสิบเนี่ยค่ะผ่านเลย
โอเค โอเค
ค่ะเออเรื่องอื่นๆก็เดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังเอา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ด่านแรกก่อน
เลิศมาก
โอเคลูกสาวปรบมือให้แม่เลยนะโอเค โอเค แม่สมจิตผู้ซึ่งทางรายการวุ่นวายกับการถอดแว่นใส่แว่นดูถอดแว่นใส่แว่นพิจารณาอะแม่สมจิตเป็นแม่คนเดียวที่จริงจังกับเรื่องนี้
รู้ใจ
ถอดแว่นใส่แว่นคอมเมนต์ไม่ชอบก็ด่าเอาซะผู้ชายเสียเซลล์เลย จริงจังกับเรื่องนี้มากแต่เราเปิดไฟครับคุณสมจิต
เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้เขามั่ง
อ๋อ
ไม่รอบเนี้ยใส่แว่นเลยเห็นรอบที่ผ่านมาไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น
อ๋อคือเห็นไม่ชัดไปตัดสินใจแบบว่าแบบเบลอๆมัวมัว
รีบรีบ รีบดับไฟไปหน่อย
อ่า
คราวนี้ต้องเปิดแล้วคราวนี้
โอเครอบนี้เลยใส่แว่นดูเลย
ได้ค่ะ
อ่ะลูกสาวว่ายังไงแม่ตัดสินใจอย่างนี้
เมื่อกี้เห็นมีบอกว่าเรื่องของ eye contact แล้วก็แบบ first impression เนาะ
อืม
ก็ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสอนให้เพราะว่าเป็นครู
อ๋อ โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะแม่ป้อมคนนี้น่าสนใจยังไง
อันนี้แม่ชอบแม่ชอบแม่ขอเปิดก่อน
แม่ชอบ อ้าวเฮ้ยแม่
แล้วเดี๋ยวชอบไว้ให้ดูต่อไปเพื่อให้
แม่ชอบอะไรในความผู้ชายคนนี้
ก็ น้องดูน่ารักดีแล้วก็ดูนอบน้อมแล้วก็ให้จับมือด้วย
อะไรยังไงนะ นี่ส
สเปคแม่
นี่สเปคแม่ให้กลัวแปลกๆแล้วบ้านนี้ เหมือนเนี่ยแม่โมมาก็บอกว่าเออรับเองก็ไม่ติดอันนี้บอกสเปคแม่แม่ชอบลูกยังไงไม่รู้
สเปคแม่
ค่ะเอาแม่แม่ชอบก่อน
เลือกโกยโกย โกยโกยเข้ามาไว้ก่อน อ่ะมาบ้านเจนนิดกันบ้างแม่นุ้ยยังไงผู้ชายคนนี้
ดูสะอาดเรียบร้อย
ครับ
ดีค่ะ
โอเคอ่ะดูไปยาวๆ
โอ้ยแต่แม่ตาถึงนะแม่บอกสะอาดเรียบร้อยเนี่ยอยู่ตรงนี้ใกล้ๆแม่เหมือนอาบน้ำชั่วโมงละสองครั้งมากเลย ดูสะอาดมาก
กลิ่นหอมสะอาดมาก
ใช่
โอเค แม่รัด
น้องเขายังไม่มีอะไรที่ต้องติอะค่ะเขาดูครบ
โอ้ตายแล้วผู้ชายฟังแล้วใจฟูนะไม่มีอะไรต้องติ เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยด่าไม่หยุดเลยนะฮะโอเคคือณตอนนี้ยังไม่มีอะไรต้องติ
ใช่นะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องดูกันอีกค่ะ
ทรงแบบนี้เนี่ยถูกสเปคลูกสาวเราไหม
ถูกถูกค่ะ
ถูกนะ โอเค ได้นะไม่เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไม่ไม่เราเขินอะไร เราเขินอะไรก่อน มันเลือกให้ลูกเราอะเขินอะไร
เขายิ้มเขาหน้าตาเขาน่ารัก
คณะรักเราก็เลยเขิน
เขินแน่ลูก
เขินแทนลูกเหรอ เดี๋ยวนะลูกก็ไม่เท่าไหร่นะแม่ก็ อะไร เออแม่แตนคุณเปิดไฟ
ค่ะ
ถูกใจคุณยังไง
เดินมานี่สเปคเลย
สเปคใคร
สเปคแม่สเปคแม่
อีกแล้วอะสเปคแม่
อ่ะ
ลูกไว้ก่อน
โอเค
รอบนี้ของแม่
อ่ะอย่างนี้คือสเปคแม่เลย
ใช่
ข้อหนึ่งคือ
สูง
ข้อสอง
ยาวดียาวดี
อืมอืมอ่ะยังโอเคโอเคโอเค
ยาวเข่าดี ค่ะ
ฮะ
น่ารักสะอาดตี๋เกาหลี
โอเค เราเลิกดูซีรีส์บ้างก็ดีนะ อ๋อแต่ลูกยังไงไม่รู้แต่สเปคฉัน
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะฉันชอบ
ฉันชอบกลัวไว้ก่อน อ่ะแม่จูยังไงคนนี้
ปิดไฟคนอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ปิดไฟคนอื่นอ่ะอ๋อมันไส้บ้านอื่นอ่ะอ๋อ อันนี้มันไส้เพื่อนบ้านปิดไฟบ้านอื่นได้ไหมอย่าทำอย่างนั้นนะ
สกัดดาวรุ่ง
กลัวจะมีสักวันหนึ่งอ่ะเต้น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 แอบอย่างเงี้ย โอ้เรื่องใหญ่ดราม่าเลยนะ เราชอบผู้ชายคนนี้ยังไง
โอ้ชอบตั้งแต่ที่เปิดเลยอะค่ะเห็นแค่เข่าชอบเลยหล่อแน่นอน
โอเค
โอ้ดูผู้ชายที่หัวเข่า
แต่ก็มีบางบ้าน มีบางบ้านซึ่งผมก็ไม่ได้หมายถึงบ้านไหนนะก็ใจแคบอ่ะเขาแค่ไม่จับมือแค่ไม่อะไรก็ปิดไฟเขาแค่ไม่มองเขาแค่ตื่นเต้นอ่ะบางบ้านมีอยู่สองบ้านใจแคบบ้านติดกัน
อ่า
เออเรามองยังไง
เขาเป็นเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน
บางบ้านใจแคบเนี่ยบ้านติดกันแล้วก็ผู้ชายไม่มองหน้าหน่อยก็งอนก็ดับไฟเขาอ่ะ
อันนั้นก็เป็นไปได้ที่ผู้หญิงเขาจะคิด
อ่า
ไม่ผิดไม่ผิด
อ๋อไม่ผิดใช่ไหม
ดีแล้วตัวเลือกได้น้อยลง
อ๋อ เอาละอย่างน้อยๆหนุ่มโสดเริ่มต้นสิบสี่บ้านทั้งแม่ทั้งลูกก็ยังอยากรู้จักคุณมากกว่านี้
ค่ะ
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นครับและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ